สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญนี้ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่านสดๆร้อนๆเลยนะครับเนี่ย เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับนี่คมชัดแจ๋วมากเลยครับท่านจริงอยู่ เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างครับแต่ยอมรับว่าสวยสดงดงามมากจริงๆนะครับท่าน มันเป็นมนต์ขลังอีกอย่างหนึ่งครับท่านสำหรับนักสะสมนะครับที่จะเป็นนักสะสมจริงๆนะครับท่าน คือถ้าเห็นเหรียญพระเศียรเล็กแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับจะเป็นการดึงดูดใจตัวเองท่านที่สุดนะครับท่าน เราจะต้อง มานั่งพิจารณาดูว่ามันเป็นเหรียญลักษณะแบบไหนสวยงามแบบไหน ทุกคนนะครับท่านจะเป็นแบบนั้นกันหมดครับจะนั่งดูนั่งมองอยู่อย่างนั้นนะครับผมก็เป็นเหมือนกันครับท่านไม่ใช่ไม่เป็นครับเป็นมากกว่า คนอื่นซื้อเลยครับท่านแฟนผมบอกว่าผมบ้าเหรียญเกินไปแล้วเขาว่าอย่างนี้ครับ อะไรก็ไม่รู้วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้เห็นทำอะไรเลยทำงานมาปุ๊บก็มานั่ง ไปจ้องแต่เหรียญอยู่นั่นแหละไม่เป็นปีพศไหนก็ไม่รู้ครับเอามาใหม่แล้วมากองแล้วก็เลือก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 อยู่อะไรประมาณนั้นนะครับท่านเขาก็บ่นให้ผมผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับคนเรามันชอบเนาะ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ คนเราน่ะเกิดมาถ้าที่จะชอบอะไรแล้ว มันชอบให้จริงๆจังๆไปเลยครับทำให้ ลุล่วงไปเลยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่นั้นเชื่อผมเถอะครับสักวันหนึ่งสิ่งที่เราทำไว้มันต้องสำเร็จท่านจะเชื่อผมไหม เหมือนกับเราเก็บเหรียญไว้นี่นะครับท่าน สักวันหนึ่งนี่ถ้าใครบอกว่าไม่มีใครรับซื้อรับซื้อรับซื้อสุดท้ายแล้วเมื่อถึงเวลาที่เขารับซื้อจริงๆท่านจะมีให้เขาไหมถ้าท่านเอาไปใช้ก่อน เราต้องคิดดูอย่างนี้สิครับไม่ต้องเก็บเยอะครับพศหนึ่งสักสิบเหรียญอย่างนี้ก็พอแล้ว ยี่สิบเหรียญอย่างนี้ก็พอแล้วครับ ถ้าเราไม่มีใช้จริงๆค่อยเอาออกมาใช้ครับแต่พอถ้าพอมีใช้อยู่ก็เก็บไว้ก่อนนะครับมันต้องใช้วิธีนี้ครับท่านมันถึงจะเก็บได้แต่ถ้ามีปุ๊บแล้ววันหลังค่อยมาเก็บอย่างเงี้ย ก็จะหาเจอได้อีกแต่เหรียญแต่ละเหรียญแต่ละพศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับท่านโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ กองกษาปณ์มุ่งที่จะเก็บเหรียญ รอเก้าไปให้หมด จากระบบเลยครับท่านแต่ยังไงก็เก็บไม่หมดครับท่านแต่มันจะน้อยลงทุกวันทุกวันสิครับท่านจะหาไม่เจอสิครับเหรียญแบบนี้ไม่ใช่ ของเล่นๆนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับ เรามาดูกันครับว่าเป็นเหรียญปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน นี่ครับ เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับท่านคิวโพลิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้มาดูขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองได้มาบันนี้นะครับเนี่ย คมชัดเจ๋วมากนะครับเนี่ยไม่มีการ รอยบุบรอยบี้ตรงกลางเลยครับแต่ขอบมุมเนี่ยมีแน่นอนครับท่านนิดๆหน่อยๆครับท่านไม่มากมายอะไรเลยครับคมชัดเจ๋วเหมือนกันครับสำหรับเหรียญนี้ สุดยอดครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรประเทศไทยครับ อักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่าน สองห้าสี่แปด นะครับท่านเมื่อ ห้าปีก่อนครับดังระเบิดเถิดเทิงนะครับปีพศนี้เขารับซื้อกัน เหรียญละถึง สามพัน สี่พัน บาทนะครับท่านเมื่อ สี่ปีก่อนนะครับท่าน เพราะตอนนั้นช่วงที่โควิดกำลังดังระเบิดเถิดเทิงนั่นนะครับ ไม่มีอะไรหาซื้อเขาเลยซื้อแบบนี้คือหาขายเถอะ พอหาขายเขามากๆเขาครับตอนนี้ราคาลดเหลืออยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับเดี๋ยวผมบอกพี่ๆเพื่อนน้องอีกทีนะครับ ส่วนตรงกลางคือ วัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาด้านล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับท่าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเยอะมากๆเลยนะครับท่าน แต่ทำไมครับราคา ในระดับยูสี่ถึงตกอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับท่าน โอ้โห การประเมินครั้งล่าสุดนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มให้ตั้งสี่สิบบาทเลยนะครับเนี่ยจากหกสิบถึง หนึ่งร้อยบาทนี่เพิ่มขึ้นให้ทั้งสี่สิบบาทเลยนะครับนี่การประเมินครั้งล่าสุดนะครับเมื่อสี่เดือนก่อนนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่ครับสามสิบถึงสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ